วันนี้มากับผมทีทตาจินตกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดต่อวีดีโอนะครับ โดยใช้โปรแกรม Movie Maker นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะให้คุณกดคลิกตรงนี้นะครับมันจะมีมันจะบอกให้คลิกนะครับ ให้คุณคลิกเข้าไป แล้วคุณก็เลือกวิดีโอของคุณเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกวิดีโอหนึ่งนะครับ ผมก็เลือกวิดีโอมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนเบื้องต้นนะครับ สอนทำ title กับเครดิตนะครับ โอเค ให้คุณกดตรง title นะครับ มันก็จะสร้าง title ให้คุณนะครับปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้น title อย่างนี้นะครับ แล้วผม จะเขียนว่า อ่า ขอคิดแป๊บนึงนะ อ่ะ ผมก็จะเอาอันนี้นะครับ แล้วคุณสามารถทำแล้วคุณสามารถให้มันมีแอนิเมชันได้นะครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับ แล้วผมจะลองเอาอันไหนดี อืม อะไรดี เอาอันนี้ละกันนะครับ แล้วคุณลองกด play test นะครับ ตรงนี้ครับ กด play เพื่อทดสอบนะครับ โอเคครับ มันก็ได้นะครับไปนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นเครดิตนะครับ หลังสุดเลยนะครับ ให้คุณกดตรง Home นะครับ กด เครดิตนะครับ มันก็จะขึ้นมาเครดิตอย่างนี้นะครับ หรือคุณจะเอาอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลบนึงนะครับ remove โอเคนะ คุณแล้วคุณสามารถเลือกได้นะครับ ผมจะเป็น subtract แล้วกันนะครับ หรือว่าอะไรดี ขอเลือกก่อนนะ เอาเครดิตเนี่ยครับ ก็จะเขียนว่า โอ้เรื่องครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ และคุณเพิ่มเครดิตได้นะครับ เอาอันนี้ก็ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้หมดเลยนะครับ ผมจะพิมพ์แค่นี้นะครับ แค่ชื่อช่องของผมอย่างเดียวนะครับ อ่า location ก็เป็นประเทศไทยนะ แล้วก็ soundtrack เอาอะไรดี อันอันนี้เดี๋ยวผมจะพิมพ์เว็บไซต์มั่วๆนะครับ เอาเป็น อืม อันนี้ผมพิมพ์มั่วๆนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ปึ๊บยาวไปยาวไปยาวไป ปึ๊บขยับมาอีก มันไม่ได้ยิน ขออภัยครับที่มันไม่ได้ยินเสียงครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย